สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามารู้จักกับต้นไม้ที่มีชื่อว่า Euphorbia lactea นะคะ ตัวนี้นะคะคนไทยเราเนี่ยจะเรียกว่าต้นกำแพงหยกนะคะ เจ้าต้นนี้นะคะก็จะมีรูปร่างลักษณะนะคะ เอ่อถ้าใน ทางวิทยาศาสตร์เขาก็จะเรียกว่าคริสตาต้านะคะ คริสตาต้าคือเกิดการผิดปกติในเรื่องของการแบ่งเซลล์จึงทำให้เกิดรูปร่างแบบผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะคะ ตัวนี้ Euphorbia lactea นะคะ ตัวนี้มันก็จะบิดบิดนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นคลื่นคลื่นบิดบิดรูปร่างลักษณะก็จะสวยงามนะคะ คนไทยก็จะตั้งชื่อแบบเป็นลักษณะมงคลก็คือหยกกำแพงเมืองจีนนั่นเองค่ะ ก็จะมีตั้งแต่สีเขียวสีขาวนะคะ มีแตกต่างกันไป ทีนี้ค่ะการเลี้ยงดูเนี่ย ตอนแรกที่ป้อมได้มาคือตัวนี้ป้อมจะไม่ได้ค่อยรดน้ำแล้วก็เอาวางไว้กลางแจ้งนะคะ สีที่ได้ก็จะแตกต่างจากตอนนี้นะคะ ตอนนี้คือแสงน้อยแถมฝนก็ตกหนักด้วยนะคะ จึงทำให้เขาได้รับแสงน้อย แล้วก็ได้รับน้ำเยอะเกินไป สีจึงเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวเข้ม ออกจะเป็นแบบสีเขียวแก่เลยนะคะ ออกแถบดำๆเลย แล้วก็ตัวปลายยอดนะคะ เห็นไหมคะ ตัวปลายยอดนะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตแบบแปลกๆนะคะ ก็จะออกมาจนจะคล้ายๆเป็นสลักไดเลยนะคะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะดูการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ คือลองจะ เอ่อเราจะเปลี่ยนลองเปลี่ยนที่วางดูนะคะ ว่ารูปร่างลักษณะของเขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ซึ่งปกตินะคะ เวลาเขาขึ้นยอดมาเขาควรจะเป็นแบบนี้อะเนาะเนี่ยเป็นแบบคลื่นๆบิดๆขึ้นมา แต่ว่าด้วยความที่แสงก็น้อยน้ำก็มากนะคะ จึงทำให้รูปร่างเป็นแบบนี้ยอดที่ขึ้นมานี่ก็คือ ยอดขึ้นมาแบบตรงๆ จะคล้ายๆเป็นสลักไดเลยนะคะ เคยหาข้อมูลอยู่ค่ะในคลิปที่เอ่อช่องอื่นๆได้ทำไว้ก็คือเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นต้นเดียวกันนะคะแต่ส่วนแต่ว่าในส่วนของการเจริญเติบโตเนี่ยจะขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเป็นรูปร่างยังไงนั้นก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนั่นเองนะคะ พืชตระกูลยูโฟเบียนะคะ เวลาที่เราไปโดนเขาหรือว่าเราตัดชำเขานะคะ เขาก็จะมียางสีขาวๆนะคะออกมานะคะ ระวังระมัดระวังอย่าให้โดนผิวหนังนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีการแพ้หรือการแสบได้นะคะ การการขยายพันธุ์ก็เหมือนกันนะคะ การขยายพันธุ์นี้ก็คือเราทำการสามารถตัดได้นะคะ ตัดไปขยายพันธุ์ได้อย่างเช่นในส่วนของตัวเนี้ยค่ะ ตรงช่วงนี้ก็ได้นะคะ ตัดได้นะคะ ปล่อยให้ยางไหลจนแผลแห้งนะคะ ถึงนำไปปักชำหรือปลูกได้นะคะ คลิปนี้เราก็มาได้รู้จักต้นไม้เพิ่มอีกหนึ่งต้นแล้วนะคะทุกคน โอเค คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามป้อมด้วยนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ